อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างด่านสุดท้ายนะครับผมก็แบบโหจัดตัวมาบึ้มๆนะครับผมดูบอสเลือดอย่างเยอะนะครับผมเจอ Arrow Double Staff ของเราไปนะครับผมยับนะฮะ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Crush นะครับผมเป็นเกมใหม่ในธีม Ragnarok นะครับผมเป็นเกมมือถือนะฮะเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวไปดู gameplay คร่าวๆกันก่อนดีกว่านะครับผมกดไป สำหรับ gameplay คร่าวๆนะครับผมคิดง่ายๆมันคือเกมเรียงเพชรในธีม Ragnarok นั่นเองนะครับผมโดยหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือจัดทีมนั่นเองอ่ะก่อนถึงก็ก่อนอื่นเนี่ยก็เข้ามาจัดทีมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่ะปึ๊บพอดีผมอัพเลเวลไว้หมดแล้วไงนะฮะแล้วก็ทำการ deploy ก็คือเข้าไปที่ด่านต่อสู้นะครับผมเมื่อเข้ามาเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือส่วนของการเรียงเพชรก่อนนะครับผมพอเรียงเพชรอะไรปุ๊บปั๊บเสร็จนะครับผมก็จะเป็นส่วนของการคล้ายๆกับ Tower Defense นะครับมอนก็จะบุกเข้ามาเป็น wave wave นะฮะตัวลูกน้องของเราเนี่ยมันก็จะตีมอนที่มันบุกเข้ามานะครับ อ่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะให้ความสามารถคล้ายๆกับ อ่าแนว roguelite นิดๆนะครับผมก็คือมันจะแบบสุ่มว่าเราจะเอาความสามารถอันไหนอ่ะของผมเดี๋ยวอัพจาก Orc Lord tier หนึ่งเป็น tier สองก่อนนะครับผมแบบนี้นะครับ โอเคมาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมส่วนของการเรียงเพชรแล้วนะครับสังเกตตรงมุมซ้ายบนนะครับผมจะเห็นว่า move มันคือจำนวนการขยับของเราได้นะครับผมสมมุติเนี่ย ขยับปุ๊บนับหนึ่งนะครับผมอ่ะเห็นป่ะ move ก็จะลดลงนะครับผมไอตัวเพชรแต่ละสีเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันเช่นถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับผมถ้าเราขยับให้มัน match สามได้เนี่ยมันจะได้เป็นความสามารถแบบนี้ออกมานะครับก็จะสุ่มสามอันนะครับก็เลือกเอาได้นะฮะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งอ่าตอนนี้ก็เอ็ดก้าอ่ะอัปเกรดเป็นเอ็ดก้ามานะครับผมแบบนี้นะครับ อ่ะ turn แรกๆเนี่ยจะให้ move เยอะหน่อยนะครับผมเราก็ทำการเรียงเพชรไปนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ของแบบเดียวกันเรียงเหมือนกันก็จะอัปเกรดให้ตัวลูกน้องของเราเนี่ยเก่งขึ้นเพราะว่าลูกน้องพวกนี้เนี่ย มันจะต้องเอาไปตีมอนที่มันบุกเข้ามานะครับอ่ะก็ขอเรียงแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะเรียงมาปึ๊บ เรียงไปฟึบ อ่ะอันนี้ก็จะเลือกเอาหน่อยว่าแบบเอ้ยคุณจะตีพวกอ่ามอนกิกี้แรงขึ้นหรือเปล่านะครับแบบนี้นะฮะอ่ะเรียงมาปุ๊บอ่ะเห็นไหมเกมเล่นง่ายครับผมมันคือเกมเรียงเพชรเลยมันคือเรียงเพชรในธีม Ragnarok อ่ะนะฮะซึ่งถ้าเราเรียงแล้วมันไม่ match นะครับผมเกมนี้เนี่ยมันจะไม่สลับกลับนะมันก็จะไปตรงนั้นเลยนะครับผมเราสามารถกดเพื่อดูได้นะครับผมว่าอันไหนที่มันเป็นของแบบเดียวกันบ้างนะผมเช่นไข่อันเนี้ยก็จะมีอยู่ล่างเลยไกลไปนะครับผมอย่างอันนี้ก็โอ้โหอันนี้ก็โคตรไกลนะครับนี่ก็ไกลนะฮะ โอ้โหไกลทุกอันเลยผมอ่ะมีอันนี้ไกลหน่อยขยับไปปึ๊บปึ๊บ โอเคเอามารวมกันนะครับอ่ะก็เรียงทิ้งไปก่อนนะครับอ่ะพอเฟสสองนะครับผมก็จะเป็นเฟสสู้มอนแล้วนะครับ ไอ้ตัวที่เราเรียงเพชรมาเนี่ยก็จะกลายเป็นลูกน้องเราก็จะช่วยตีมอนนะครับผม แล้วก็สังเกตตรงด้านบนนะครับจะเห็นหลอด อี เอ็กซ์ พี นะครับผมถ้าหลอด อี เอ็กซ์ พี เต็มเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้ตัวพวกนี้ครับผมก็คือการ์ดความสามารถนะครับให้เราเลือกหนึ่งในสามเช่นกันนะครับ อ่าผมก็กดอัปเกรดไปนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นตัวละครของเรานะครับผมถ้าตัวละครเรา เอช พี เหลือศูนย์เมื่อไหร่ก็คือ Mission Fail นะครับก็คือไม่ผ่านด่านนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยข้างบนก็คือเป็นลูกน้องช่วยตีข้างล่างเนี่ยเราก็ช่วยตีด้วยแล้วก็มันจะมีพวกท่าไม้ตายพวก skill ของตัวละครด้วยนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ด้วยของผมเนี่ยเป็น Archer นะฮะ อ่ะเราก็นี่ สังเกตด้านบนนะครับผมมันจะมี Day ถึง Day สิบห้านะครับอันนี้แล้วแต่ด่านนะครับผมก็คือคล้ายๆ Tower Defense อ่ะมาเป็น wave wave นะครับอย่างด่านนี้เนี่ยก็มีสิบห้า wave นะครับผม เราก็ทำการแบบ เรียงเพชรเพื่อหาสมุนไปตีมอนนะครับแล้วก็ประมาณทุกๆห้าด่านเนี่ยจะมีด่านที่เป็นบอสด้วยอันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าบอสเนี่ยเลือดเยอะแล้วก็จะมีพวก skill ที่มาทำลายมอนในกระดานของเราได้นะฮะสำหรับ skill ตัวละครเนี่ยดูตรงมุมขวาล่างได้เลยนะครับมันจะมี skill ที่แบบเป็น auto ใช้งานนะครับผมกับ skill ที่เราต้องกดใช้นะครับอย่างไอตัวลูกศรคล้ายๆ Arrow Shower เนี่ยก็คือ skill ที่ผมต้องกดใช้เองนะครับ แล้วก็ตรงมุมขวาบนเนี่ยคุณสามารถเร่ง speed ได้เพื่อให้มอนแบบวิ่งมาเร็วขึ้นนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลานานนะครับอ่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพวกลูกน้องเราเนี่ยมันจะโจมตีไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมอย่างเช่นพี่เสือเอ็ดการ์เนี่ยก็จะตีรอบตัวใช่ไหมครับผมอย่างแมกโนเลียเนี่ย รู้สึกมันจะตีรอบตัวเหมือนกันแต่ว่ามันมีความสามารถในการเพิ่ม barrier ด้วยนะครับแล้วก็พวกออกอย่างเงี้ยนะครับมันจะตีตรงเส้นตรงด้านหน้าอย่างเดียวนะฮะดังนั้นเนี่ยการจัดทีมค่อนข้างมีผลสำคัญแล้วก็ skill ความสามารถของตัวลูกน้องเราเนี่ยก็จะช่วยในการเอาไว้แบบ อ่าเคลียร์มอนได้ด้วยนะครับผมอ่ะอันเนี้ยคือจะเริ่มเข้าด่านบอสแล้วด่านบอสเนี่ยมันก็จะบอกว่าเอ้ยบอสจะวิ่งตรงเส้นไหนบ้างนะครับผมมันก็จะวิ่งสามตรงนี้โซนแดงๆเนี่ยนะครับผมมันจะวิ่งค่อยๆไล่ลงมานะครับ คือมันไม่ใช่ไล่ธรรมดามันจะไถมอนของเรานะครับผมจนมาถึงตัวละครเรานะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้อง อ่าเอายัดตัวเก่งๆไว้แถวๆนี้หน่อยโซนแดงๆสามอันนี้นะฮะ โอเคมา fight บอสนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเห็นหลอดเลือดบอสไหมผมกด skill ใส่ก่อนเลยอันดับแรกอะนะครับผมแล้วก็บอสเนี่ยจะชอบมีเกราะด้วยนะก็เลยชอบเก็บ skill ไว้ใส่บอสแบบนี้นะครับอ่ะมันก็จะมีความสามารถแบบ extra roll อะไรพวกนี้ เออบางอันเนี่ยมันจะมีความสามารถแบบเรียงเรียงทะแยงได้นะคือปกติเนี่ยมันจะเรียงซ้ายเรียงขวากับขึ้นลงใช่ไหมครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยจะได้ความสามารถเป็นแบบเรียงทะแยงได้นะครับอันนั้นโคตรดีถ้า ถ้าแบบเจอนี่คือกดเลยนะครับคุ้มๆนะฮะ อ่ะอันนี้คือตัวอย่างด่านสุดท้ายนะครับผมก็แบบโหจัดตัวมาบึ้มๆนะครับผมดูบอสเลือดอย่างเยอะนะครับผมเจอ Arrow Double Staff ของเราไปนะครับผมยับนะฮะ อ่ะแล้วตอนจบด่านเนี่ยก็จะมีแบบ double reward ด้วยนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเพชรเหลือกดไปนะครับผมของรางวัลนะครับผมในการจบด่านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น อี เอ็กซ์ พี ตัวละครเงินในการอัปเกรดตัวลูกน้องนะครับผมแล้วก็จะมีโบนัสอีกเล็กน้อยเอาไว้ใช้ด่านถัดไปนะครับผม เวลาผ่านด่านเนี่ยก็จะปลดล็อก feature ต่างๆให้นะครับ อันนี้คือ gameplay คร่าวๆนะครับผมหลักๆเนี่ยมันคือการเลี้ยงเพชรนั่นแหละนะครับผมเลี้ยงเพชรเพื่อสร้างลูกน้องนะครับแล้วก็เอาลูกน้องเนี่ยไปตีมอนเวลามอนมันบุกเข้ามานะครับต่อมานะครับผมมาดูเรื่องความแตกต่างกันก่อนดีกว่านะครับผมเกมนี้เนี่ย มันมีอาชีพด้วยนะครับผมตอนนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันห้าอาชีพก็คือมีนักดาบมีโจรมีธนูมีพ่อค้าแล้วก็มี mage นะครับแต่ละอันเนี่ยก็จะได้ความแตกต่างที่ค่อนข้างหลากหลายพอสมควรอย่างนักดาบเนี่ยก็จะเป็นสายบู๊นะครับผมพลังป้องกันสูงนะครับผมส่วนสายโจรนะครับผมโจรเนี่ย skill ของมันเนี่ยก็จะเป็นพวก skill พิษนะครับผมนี่ครับมี Envenom นะครับผมมี Double Strike ให้ด้วยนะครับแล้วก็มี Hiding ทำให้ลูกน้องของเราเนี่ยซ่อนตัวคือลูกน้องจะไม่โดน damage ไงไม่โดนพังป้อมนะครับผมต่อมาคือ Archer อันนี้ที่ผมเล่นนะครับผม skill มันแบบอย่างที่เห็นนะโหดมากนะครับผม Double Strafe ยิงรัวๆเลยนะครับยิงไวยิงแรงนะครับผม damage ดีมากเลยอะตัว Archer นี้นะครับผมส่วนพ่อค้านะครับอันนี้รู้สึกเขาบอกว่าเป็นอาชีพใหม่นะครับผมพ่อค้าเนี่ยจะเป็นพวก skill เอ โอ อี นะครับแล้วก็ทำให้มอนติดกระเด็นได้นะครับแล้วก็ mage นะครับผม mage ก็ตามสไตล์ครับผม damage แรงนะครับแต่อาจจะแบบ cooldown นานหน่อยอะไรแบบนี้นะฮะมีหลายเวทเลยทีเดียวนะครับอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกอาชีพแล้วเปลี่ยนได้แล้วก็ถ้าไม่พอใจนะครับผมคุณสามารถจ่ายเพชรเพื่อสลับอาชีพได้อีกทีหนึ่งนะครับผมต่อมามาดูเรื่องการพัฒนาตัวละครกันดีกว่านะครับผมในการพัฒนาตัวละครนะครับผมมันจะมีอยู่ด้วยกันสองส่วนส่วนแรกที่เป็นตัวละครของเรากับอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวของลูกน้องนะครับตัวละครของเราเนี่ยจะมีให้อัพ stat ได้ด้วยนะครับผมอย่างผมเนี่ยอัพ AGI กับ Dex AGI ก็จะทำให้ตีเร็วส่วน Dex เนี่ยถ้าเป็น Archer จะทำให้ตีแรงแต่ถ้าเป็นพวกสายตีใกล้น่าจะต้องอัพ strength นะครับอ่าถ้าแบบอัพไม่เป็นก็มี recommend ให้นะครับทุกๆการอัพเลเวลของตัวละครเนี่ยก็จะได้ stat มาประมาณสามหน่วยนะครับผมและนอกจาก stat แล้วนะครับผมมีของสวมใส่ใช่ไหมของสวมใส่เนี่ยรู้สึกจะปลดล็อกตอนด่านที่หกนะครับ แล้วก็มี skill skill เนี่ยคุณต้องไปเรียนก่อนนะครับผมเรียนที่ Academy ตรงนี้นะครับผมเนี่ยมันจะมี Study อยู่ก็คือมันจะได้แต้มเรียนเป็นเม็ดม่วงๆมาคุณก็มากด Learn อยู่นี่ข้างล่างเนี่ยแล้วก็กด Claim All นะครับผมมันจะได้พวกแต้มเอาไว้อัพ point skill พวกนี้นะครับผมไอตัวเขียวๆเนี่ยนะฮะอ่าแล้วก็อย่าลืมมาใส่ skill กันด้วยนะครับโอเคต่อมาก็คือเรื่องของการ์ดนะครับผมการ์ดเนี่ย มันจะเพิ่ม stat ถาวรของเรานะครับผมจ่ายเงินในเกมเนี่ยในการสุ่มออกมานะครับอ่าสุ่มให้ดูปึ๊บ นี่เห็นปะได้ฮีโร่ AGI บวกร้อยนะครับผมเนี่ยเราก็สามารถสุ่มมาเพื่อเพิ่ม stat ของตัวละครได้นะครับผมนี่เห็นปะกด กดเพลินๆนี่เงินหมดตัวนะครับ อ่ะอันนี้คือส่วนของตัวละครนะครับต่อมาคือส่วนของลูกน้องนะครับผมลูกน้องเนี่ย วิธีการได้ก็คือสุ่มกาชาเอานะครับผมแล้วก็มันจะมีพวกกิจกรรมอีกนิดหน่อยที่แจกการ์ดมานะครับของผมเนี่ยได้ตัว rare มาเป็นออกลอดกับเอ็ดก้านะครับผมลูกน้องเนี่ยคุณสามารถเข้าไปอัพเลเวลมันได้แบบนี้นะครับผมปึ๊บปึ๊บอัพเวลไปนะครับมันใช้เงินในเกมกับตัวขวดที่ได้จากการผ่านด่านนี่แหละนะครับลูกน้องแต่ละตัวคุณสามารถใส่ของได้นะครับผมแบบนี้นะฮะ แล้วก็มันจะมี skill ที่แตกต่างกันด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็จะมีหมุนขวานนะครับผมหมุนขวานรอบตัวนะครับ สามารถปาขวานออกไปได้ในแนวตั้งนะครับ สามารถดูวิธีการโจมตีของลูกน้องเราได้ด้วยการกดตรงนี้นะครับ เนี่ยอย่างตัว Orc Lord เนี่ยก็จะตีด้านบนกับด้านล่างอย่างเดียวนะครับ เนี่ยมันก็จะบอกว่าเอ้ยเป็นการโจมตีธาตุดินนะ เป็น physical แล้วก็เป็น range ก็คือตีไกลนะครับผมเป็นกายภาพระยะไกลนั่นเองนะครับ เออ monster ตัวลูกน้องเราอ่ะมีธาตุด้วยนะ คือเกมเนี้ยธาตุมีผล สมมุติเราเอาดิน ไปตีธาตุลมอย่างเงี้ยมันจะตีแรงขึ้นใช่ไหมครับ ก็อารมณ์เหมือนแร็กนาร็อกนั่นแหละ ดินน้ำลมไฟนะครับ ดังนั้นเนี่ยการจัดทีมให้มันมีธาตุหลากหลายเนี่ยก็ดี หรือไม่งั้นก็ต้องดูธาตุของด่านว่าแบบเอ้ยธาตุของด่านเนี่ยมันมี monster ธาตุอะไรบ้าง เราก็จะได้เอาธาตุที่ชนะไปสู้นั่นเองนะครับอ่าสำหรับของสวมใส่เนี่ยก็มีแบบ remove ได้ one tap equip ให้หมดนะครับผมสะดวกนะฮะ ถ้ากดกาชาและได้ตัวซ้ำเนี่ยคุณสามารถเอามาอัปเกรดได้แบบนี้นั่นเองนะครับ อย่างอันเนี้ยก็อัปเกรดจะได้ ability เพิ่มนะครับผมอ่าของผมเนี่ยก็จะพยายามแบบเรียงให้มันได้ครบธาตุเช่น มีดิน มีเอ็ดการ์เป็นธาตุไฟแบบนี้นะครับผมอ่าเอ็ดการ์เนี่ยก็จะตีรอบตัวนะครับผมเห็นไหมตีรอบตัวเป็น melee นะครับผมต่อมาคือระบบกาชาของเกมนี้นะครับผมกาชาเกมนี้เนี่ยเท่าที่เปิดตอนนี้นะครับของผมนะมันจะมีอยู่ด้วยกันสองอันหลักๆหนึ่งคือกาชาลูกน้องนะครับผมนี่กาชาลูกน้องนะฮะกดให้ดู ปึ๊บ โอ้เอ้ยตัวใหม่ ได้ม้าน้ำนะครับม้าน้ำสี่ดาวนะครับ เดี๋ยวไปดูความสามารถอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้ได้อะไรเนี่ยได้ hunter อ่าเป็นระดับสีม่วงระดับ epic นะครับผม ปึ๊บอ่านี้ก็สามดาวของ rare ธรรมดานะครับผมปึ๊บอ่ะซึ่งตู้กาชาลูกน้องจะมีสองอันนะครับผมอันนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้ตัว legend นะครับก็คือตัวแบบดาวม่วงนะครับผมแต่ถ้าเป็นตู้ธรรมดาอย่างนี้นะครับผมก็จะสุดแค่ประมาณสี่ดาวนะครับผมมันก็ใช้เพชรสุ่มที่มันต่างกันนะครับแบบนี้ อ่านี้ก็เป็นแบบตัวธรรมดานะครับผมคือถ้าตัวไหนคุณไม่ได้ใช้เนี่ยคุณย่อยได้นะเอ้ยอย่างวัวนี้อันนี้ผมใช้อยู่นะครับแต่ผมใช้เอ็ดการ์แล้วก่อนหน้านี้ใช้วัวอยู่นะครับ นี่ก็เป็นตู้ธรรมดากับตู้เทพนะครับสองอันนะฮะสำหรับอีกอันนึงก็คือตู้อุปกรณ์ของตัวละครเรานะครับผมเนี่ยมันก็จะให้เลือกว่าแบบเอ้ยคุณอยากได้ส่วนไหนของผมเนี่ยอยากได้อาวุธอย่างนี้นะครับผมจริงๆเราต้องเลือก Archer สินะครับเนี่ยมันจะมีสองตู้เหมือนกันนะครับอ่าก็จะบอก rate ไว้หมดเลยนะครับผมว่าเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับผม นี่เลือกก่อนเมื่อกี้ลืมไปว่าเรา Archer นะ <laughs> ก็สามารถมาหยอดตู้กันได้นะครับโอเคต่อมานะครับผมสิ่งที่ต้องทำรายวันนะครับเท่าที่ผมเปิดออกมาตอนนี้นะครับผมมันก็จะมีพวก quest รายวันนิดๆหน่อยๆนะครับผมเช่นแบบตีมอนลงผ่านด่านอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าปลดไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีนี่ครับผม Instant นะครับผม Instant ตอนนี้เนี่ยที่ผมเปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็น Instant ฟาร์มเงิน Zeny นะครับก็เอาเงิน Zeny เนี่ยเอาไว้อัพของนู่นนี่นั่นนะครับผมมันก็จะมีแบบไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับไอ้ sweep เนี่ยมันคือคล้ายๆกับการกวาดล้างนะครับผมของผมเนี่ยยังได้แค่แบบ easy อยู่เพราะว่าพลังยังเนี่ยพลังมีอยู่แค่ สามหมื่น เองเขา recommend สี่หมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วก็ดันต่อมาก็คือดัน อี เอ็กซ์ พี นะครับได้น้ำยา อี เอ็กซ์ พี เอาไว้อัพตัวลูกน้องนะครับผมถ้าเราแบบจัดทีมอย่างเงี้ยนะครับผม auto deploy ไปนะครับผมปุ๊บของผมเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก เลเวลหนึ่งเหมือนกัน easy นะครับผม แล้วก็ดัน enhance นะครับผม enhance เนี่ยมันจะได้หินอัปเกรดอุปกรณ์นะครับผมนี่หินอัปเกรดอุปกรณ์เอาไว้อัพตรงนี้นะครับผมแต่ผมยังไม่ได้อาวุธไงผมอยากอัพอาวุธมากกว่าก็เลยเก็บหินเอาไว้นะครับแล้วก็ยังมีดันอื่นๆด้วยเช่นตัวดัน Elite Tower นะครับผมแล้วก็ Biolab ซึ่งยังปลดไม่เสร็จนะครับผมวิธีการปลดเนี่ยก็คือผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะให้เราลงได้เองนะครับสำหรับอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมนั่นก็คือ Instant Dungeon ของ Biolab นั่นเองนะครับผมซึ่ง Instant Dungeon นี้นะครับผมเป็นแบบ Co-op นะครับผมก็คือสามารถเล่นกับเพื่อนก็ได้หรือว่าจะไป Matchmaking จับกับคนอื่นในเกมก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าให้ดูแล้วกันนะครับก็เลือก Solo Entry เข้าไปนะครับอ่ะก็จัดปุ๊บปุ๊บ กด deploy นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็รอ match กับคนอื่นนะครับโอเคเมื่อ match แล้วนะครับผมมันก็จะจับคู่มาให้นะครับเล่นแบบนี้เลยนะครับผมเราก็ทำการเนี่ยมีเวลาอยู่นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็รีบเลยนะครับ ใส่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ จัดเข้าปึ๊บปึ๊บโอเคโอ้โหแบบ match แบบมีเวลาด้วยนะครับผมจำนวน move ก็มีนะครับเวลาก็ต้องใส่นะฮะ โอเคเราต้องรีบเลยนะครับผมปึ๊บโอ้โหเป็น matchmaking แบบมีเวลานะครับผม <laughs> ธรรมดาก็ปวดหัวแล้วนะครับผมเจอแบบมีเวลาเข้าไปอีกนะครับ โอเคเหลือสอง move นะครับผมสอง move ของเรากดอีกนิดนึงเอ๊ะได้ไหมเนี่ยสอง move ได้อยู่นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมเวลาหมดพอดีนะครับผม นี่ฮะมันก็จะเข้ามาแล้วก็ทำการตีมอนนะครับผมโอเคก็เก็บเก็บตัวพลังงานนี้ไว้นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยมันก็มีหลายๆรอบคล้ายๆกับแบบเดิมเลยก็คือมีอยู่สิบชั้นนะครับผมแล้วก็ค่อยๆสู้ไปเรื่อยๆนะฮะ แบบนี้นะครับปึ๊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 บ โอเคเก็บพลังงานไว้นะครับเอาไว้แลกของนะครับพอถึงชั้นสุดท้ายนะครับผมก็จะมีบอสด้วยนะครับผมก็ระวังไว้แล้วกันนะครับผมมันจะไปไถกระดานอื่นก่อนหรือว่าจะสุ่มกระดานนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเมื่อเราชนะแล้วนะครับผมเราจะได้พวกของนะครับผมที่เอาไว้สุ่ม Equipment นะครับผมนี่เป็นเหรียญกาชา Equipment นะครับผมแล้วก็ตัวแล้วก็พวกอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆนะครับนี่เลยนะครับอันนี้ Temple Player เนี่ยนะครับเราจะได้เหรียญจากตรงนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับการเล่น Biolab นะครับ นี่เหรียญเพียบเลยนะครับผมเอามากดกาชาเล่นนะครับโอเคสรุปคร่าวๆเลยนะครับผมสำหรับ Ragnarok Crush นะครับผมก็เป็นเกมเล่นง่ายๆนะครับคือใครอยากได้เกมเรียงเพชรตีม อาร์ โอ เนี่ยคุณไม่ควรพลาดกับ Ragnarok Crush อันนี้เลยนะครับผมมันเป็นเกมแนวน่ารักภาพก็น่ารักนะครับผมมีไว้ติดมือถือเล่นตอนว่างๆก็ได้นะครับผมเล่นง่ายมากนะครับซึ่งผมว่าจุดความหลากหลายเนี่ยมันอยู่ที่ตัวฮีโร่ส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็ตัวลูกน้องของเราส่วนหนึ่งด้วยนะว่าเปิดกาชาได้อะไรนะครับผมก็ตรงฮีโร่เนี่ยก็บอกกันหน่อยนะครับผมว่าคุณอยากเล่นอะไรนะครับของผมเนี่ยลอง Archer ไปแล้วบอกเลยว่า ไอ้ตัว skill Double Staff Double Shot เนี่ยนะครับมันยิงรัวมากๆนะครับผม รัวแบบรัวจริงใจเลยนะฮะ ส่วนโจนี่ยังไม่ค่อยรู้เลยยังไม่กล้าลองนะครับส่วนใหญ่แล้วตามสไตล์ อาร์ โอ ครับโจรมักจะกากช่วงแรกๆนะครับ Archer นี่ตัวตึงนะฮะผมก็เลยกด Archer มาก่อนเอาจริงเล่นง่ายมากกดเจอบอสปุ๊บกด skill Arrow Shot เข้าไปนะครับผมสบายเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจเล่น Ragnarok Crush นะครับผมก็สามารถกดโหลดได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วนะครับก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับผมเกมเล่นเพลินๆนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ